นิ่มอย่าให้ขึ้นดิ
ฮะ
ไม่อย่าให้มันขึ้นดิ
อะไร
เร็ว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 
นางลิมาแล้วนางลิมาแล้ว
นี
ลี่ ลีลี โอ
อย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้น
้ลีกลัวพี่โอ้ลีอยากเล่นด้วย
ลีอยากเล่นด้วยลีอยากเล่นด้วย ให้หนูเล่นกับพี่หน่อยพี่เล่นเร็ว
ครับ
พี่ทองเล่นเล่นกับน้องเร็ว
มาเล่นกับลีมาเล่นเนี่ยหนูมาเล่นกับลีหนูก็ไม่เล่นลีมานี่ดูสิดูลีอยากเล่นด้วยดู
ดูดิดูดิเขาคานแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยดูแล้วหนูก็ไม่เล่นกับลี
เขายอมพี่นะเนี่ย เขายอมพี่ถุงทองนะเนี่ย
นี่อุตส่าห์มาเล่นกับลีนะมาแล้วนะข้างหลังไม่ป่ามาแล้วนะ
เดี๋ยว
ลีจัดการมาเลยลิ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว ถุงทอง
อะไร ของแมวอะลูก โอ้โหถุงทองไม่ยอมถุงทองจะให้แม่
ถุงทองมาอยู่กับมะลิมา
ลืมไปเหรอว่าตัวโอเคโอเคอุ้ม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 โอเค
โอเคโอเคโอเค
แม่อุ้มปุ๊บเป็นเงี้ย
เป็นไงอดเลยน้องพี่ไม่เล่นด้วย